ผอครับเรียนถามผอเพิ่มเติมนิดนึงครับ ในในกรณีที่พวกเราเนี่ยนะครับในที่นี้เนี่ยมีหลายบริษัทที่ใช้บริการของชิปปิ้ง นะครับและมีหลายบริษัทที่ไปส่งข้อมูลที่ Service Counter นะครับก็คือเป็นหน่วยเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ ให้ส่งผ่านไปกรมโดยศุลกากรยอมรับนะครับซึ่งเป็นหน้าที่กรมศุลกากรเรามีตามที่ต่างๆและบางบริษัทเนี่ยก็ทำการ ออนไลน์ข้อมูลกับศุลกากรคือสามารถส่งผ่านข้อมูลด้วยบริษัทเองในบริษัทที่มีฝ่ายชิปปิ้งนะครับ ก็เลยจะเรียนถามว่าสำหรับบริษัทที่มีฝ่ายชิปปิ้งเองผมไม่ค่อยห่วงเพราะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แต่สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ไม่มีบริษัทไม่มีความสามารถในการส่งข้อมูลเองแต่ใช้บริษัทชิปปิ้งนะครับ ถามว่าผู้ส่งออกนำเข้าที่ใช้บริการชิปปิ้งนี่นะครับเขาควรต้องเตรียมตัวอย่างไรในการที่จะรองรับระบบ เอ เอส ดับเบิลยู ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้อย่างน้อยณตอนนี้ท่านบอกเลยว่า ยี่สิบหก หน่วยงานที่ออนไลน์แล้วนะครับดังนั้น หนึ่งต้องเตรียมตัวอย่างไรและสองมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้างและปัญหานั้นคืออะไรและจะป้องกันปัญหาไม่เกิดยังไงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคือในส่วนของการเชื่อมโยงคือตอนนี้ระบบกรมศุลเนี่ยอำนวยความสะดวกคือผู้ประกอบการสามารถส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู มาที่กรมศุลเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ในส่วนของ ผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็กหรือไม่อยากมีระบบของตัวเองก็ มักจะใช้ผ่านตัวแทนออกของหรือผ่านชิปปิ้งในการเลือกตัวแทนออกของและเลือกชิปปิ้งที่จะมาดำเนินการพิธีการศุลกากรแทนผู้ประกอบการ พึงระวังว่าผู้ ตัวแทนหรือชิปปิ้งอันนั้น อาจจะมีประเภทที่มีสังกัดและไม่มีสังกัด การเลือกตัวแทน ชิปปิ้ง หรือที่เรียก ที่เรียกว่าชิปปิ้งผี มันก็มีอยู่ปัจจุบันยังมีอยู่สิ่งที่ เกิดอยู่ปัจจุบันที่เป็นคดีตอนนี้ก็คือการแอบอ้างก็คือพวกชิปปิ้งผีนั่นแหละไปผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็เอาเลขที่ tag ไอ ดี หรือว่าข้อมูลของท่านนี่แหละไปดำเนินการส่งออกเพื่อขอคืน แวตในภายหลัง พอเจ้าของบริษัทไปยื่นกับสรรพากรถึงรู้ว่า ถูกแอบอ้างโดยชิปปิ้งที่เรา คือทุกๆคนอาจจะมองว่าค่าใช้จ่ายในการเดินที่การเจ้านี้ถูกเจ้านี้แพงไปเลือกเจ้านี้ถูกเจ้าที่ถูกซึ่งคิดว่าปลอดภัยแต่ความมั่นใจหรือความมั่นคงหรือเวลาเกิดปัญหาเนี่ยจะไม่มีใครรับผิดชอบตอนนี้ยังเป็นคดีอยู่ก็คือบริษัท หรือบริษัทชิปปิ้งผีอันนี้ปิดไปแล้วแล้วก็หาตัวคนนั้นมาไม่ได้ตอนนี้ยังเป็นคดีอยู่อันนี้คือการเลือกตัวแทนที่จะมาเดินพิธีการผ่านศุลกากรสำหรับผู้ประกอบการรายเล็ก เคาน์เตอร์เซอร์วิส เคาน์เตอร์เซอร์วิสถูกตั้งขึ้นมาก็เพื่ออำนวยความสะดวกทางด้านนี้คือผู้ประกอบการที่ไม่อยากมีระบบของตนเองก็คือไปผ่านเคาน์เตอร์ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ชิปปิ้งผี